สวัสดีครับ สำหรับ FC บูด้านะครับบูด้าก็คือ เจ้ามาโมเสสตัวนี้นะครับ เป็นมาโมเสสตัวเมียนะครับ ตอนนี้น้องอายุประมาณสัก 40 วัน ประมาณ 40 วันนะครับ ผมจำวันเกิดไม่ได้ แน่ๆนะครับ ก็อยู่ในช่วงพัฒนาการของการกำลังเรียนรู้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีป้อนนมสลับกับอาหารเสริมบ้างนะครับ เพื่อให้น้องติดมือนะครับ ก็มาโมเสสเป็นสัตว์ป่านะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงแบบติดมือเพื่อจะให้น้องเชื่องนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการป้อนนมบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้น้องติดมือนะครับ แล้วก็ปล่อยน้องมีอิสระบ้างนะครับ ช่วงวัยเนี้ยครับประมาณ 30-40 วันนะครับ เป็นช่วงวัยแห่งการเรียนรู้นะครับ น้องก็จะอยากรู้อยากเห็นนะครับ เห็นอะไรก็อยากสงสัยไปหมดนะครับ แล้วก็ หูน้องเขาจะมีประสาทสัมผัสที่ค่อนข้างไวต่อเสียงนะครับ เราจะทำอะไรก็ตามเขาจะได้ยินไว กว่าปกตินะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็สังเกตพฤติกรรมนะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตน้องให้ดูทุกวันนะครับ ตอนนี้น้องกินนมนะครับ พอดีโชคดีนะครับ มีน้องที่รู้จักกันเขาท้องอยู่นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสแบ่งน้ำนมของคนนะครับ มาลองให้น้องกิน ปรากฏว่าน้องชอบน้ำนมของคนมากกว่าน้ำนมแพะที่ชง นะครับ ชอบมากกว่า แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าน้อง กินแล้วน้องดูจะแข็งแรงกว่า แล้ว ก็มีความชอบมากกว่า นมแพะทั่วไปนะครับ ก็เราจะมาดูพัฒนาการกันเพราะว่าผมมี2ตัวก็คือมีเจ้าบูด้ากับเจ้าบาบาบูนะครับบาบาบูเนี่ยจะเลี้ยงไว้ที่หนึ่งนะครับ อันนั้นจะให้กินนมแพะนะครับเดี๋ยวจะแยกดูและดูพัฒนาการของน้องนะครับ ว่า หลังจากที่เราเลี้ยงด้วยนมแพะแล้วก็นม ของคนจริงๆเนี่ย นะครับ พัฒนาการจะต่างกันไหมนะครับ แล้วก็ความอ้วนความผอมความอะไรจะต่างกันไหมนะครับ เรามารอดูกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิป ถือว่าจะเป็นคลิปเปิดตัวไหมก็ไม่ใช่เปิดตัวก่อนหน้านี้มีคลิปป้อนนมน้องบาบาบูน้องบูด้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ถือเป็นคลิปที่2นะครับเป็นคลิปแนะนำน้องบูด้าอย่างเป็นทางการแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปนะครับบูด้าจะทำอะไรนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้บูด้าด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับสำหรับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บูด้า บูด้าลูก บ๊ายบายก่อน เดี๋ยว บูด้าหูกินไม่ได้ลูกหูพระพิฆเนศกินไม่ได้ค่ะ กินไม่ได้ เดี๋ยวป้าก็ให้กินลูก กินไม่ได้ลูก บูด้ากินไม่ได้ครับบูด้า บูด้ากินไม่ได้ครับ